เจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานสัปดาห์นี้ BCH หนึ่งในห้าหุ้นเด่นของไตรมาสสี่ แนวโน้มแข็งแกร่งตั้งเป้ามีโรงพยาบาลครบ ยี่สิบ แห่งในอีก ห้า ปีข้างหน้า พรีวิว SCGP ไตรมาสสามอ่อนตัวกลับมาฟื้นตัวได้ในไตรมาสสี่
ติดตามได้ในทุกช่องทางของ InnovestX ทั้ง YouTube และ Facebook ใน episode นี้ได้เลยค่ะ
InnovestX แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุน โหลดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในรายการเจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็น็อตและน้องกิฟก็ยังมาพบกันในวันศุกร์ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่เรามีวันทำการกันเพียงแค่สี่วันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงท่องเที่ยวนะคะ ก็เดินทางกัน เอ่อ อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะ น้องกิฟเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ พี่น้อยวันทำการของสัปดาห์นี้ก็มี สี่ วันเนาะวันศุกร์เป็นวันหยุดนะคะเดี๋ยวจะกลับมาเทรดหุ้นกันอีกครั้งตามปกติในวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้ามองภาพของตลาดแล้วเองอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่เข้ามามากนักนะคะ
อืม
เรายังคงเห็นการเทรดของตลาดอยู่ในกรอบอยู่นะคะ ทีนี้แล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องมาบอกว่าเริ่มที่จะเห็นในส่วนของบทวิเคราะห์เป็นการคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาสที่สามกันออกมามากขึ้นแล้วนะคะ เราสองคนค่ะในวันนี้ก็จะหยิบสองหุ้นมาเจาะกันนะคะ หุ้นตัวหนึ่งเป็นหุ้นที่มองว่ามีมุมมองต้องระมัดระวังสำหรับงบของไตรมาสที่สาม และอีกตัวหนึ่งก็ยังคงมุมมองเชิงบวกกับภาพของไตรมาสที่สามต่อเนื่องในปีหน้า จะเป็นสองหุ้นไหนเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ เริ่มด้วยตัวแรกก่อนนะคะ ที่เราจะมาเจาะกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบริษัท SCGP ค่ะ บริษัท เอส ซี จี Packaging นะคะ หุ้นตัวนี้เนี่ยดูแลโดยทางนักวิเคราะห์ของเรานะคะ พี่เอ็กซ์ชัยวัฒน์ค่ะ มีการทำในส่วนของการคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาสที่สามออกมานะคะ ซึ่งเรามองว่าอาจจะยังไม่ได้สดใสมากนักนะคะ คาดกำไรในไตรมาสที่สามเนี่ยจะมีการลดลง Q on Q หรือว่าลดลงจากไตรมาสสองที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวน้องมาเจาะในส่วนของตัวรายละเอียดของ SCGP นะคะ ก็สำหรับในไตรมาสสามนะคะ รายได้เนี่ยทางนักวิเคราะห์เรานะคะ มองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านโดยประมาณนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ลดลงอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ โดยในส่วนของตัวอัตราการทำกำไรขั้นต้นหรือว่าตัว gross margin เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับเป็น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มาจากตัวต้นทุนวัตถุดิบหรือว่าตัวเศษกระดาษเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงต้นทุนถ่านหินที่ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนในตัวของตัวกำไรสุทธิของตัว SCGP ในไตรมาสสามนะคะ เราคาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านโดยประมาณนะคะ ซึ่งก็ลดลงอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q หลักๆเลยเนี่ยมาจาก สี่ ประเด็นหลักเลยนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยเป็นเรื่องของตัวดัชนี Testliner นะคะ ซึ่งก็คือเป็นตัวดัชนีชี้วัดที่สำคัญนะคะสำหรับตัวราคาส่งออกตัวกระดาษบรรจุภัณฑ์จากประเทศอาเซียนไปจีนเนี่ยก็ลดลงอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมา ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของตัว demand นะคะ ความต้องการตัวบรรจุภัณฑ์ในอินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งถ้าเราดู portfolio ของ SCGP เนี่ยเขาจะมีรายได้จากประเทศอินโดนีเซียเนี่ยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของรายได้รวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็ demand ในประเทศอินโดนีเซียก็อ่อนแอลงนะคะ เพราะว่าการแข่งขันด้านราคาที่ค่อนข้างรุนแรง ประเด็นที่สามค่ะ การหยุดซ่อมบำรุงของโรงงานผลิตเยื่อกระดาษนะคะ ก็มีการหยุดกันไปประมาณ สอง สัปดาห์ในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมา ก็ส่งผลให้ปริมาณการผลิตเยื่อกระดาษเนี่ยลดลงอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สี่ค่ะ มีการบันทึกตัวค่าใช้จ่ายการซ่อมบำรุงเข้ามาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยภาพของไตรมาสที่สามที่ทางนักวิเคราะห์ของเรามีการประเมินออกมาก็คือจะค่อนข้างชะลอนะคะ หลักๆที่เราเห็นปัจจัยที่มากดดันเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของฝั่งรายได้นะคะ ที่มีการลดลงตามภาพของความต้องการซื้อที่มันลดลงไปนะคะ ทีนี้ค่ะในภาพของไตรมาสที่สี่เนี่ยเราจะมีมุมมองเป็นอย่างไรบ้างคะ ในภาพของ demand หรือความต้องการซื้อเนี่ยมันมีพัฒนาการไปในมุมมองไหนบ้างคะพี่หนอด
ค่ะ ต้องบอกว่าภาพของไตรมาสสี่เนี่ยเราเองว่าเราเองเนี่ยดูประเมินแล้วก็คิดว่าภาพใหญ่ๆน่าจะดูดีขึ้นในเชิง quarter on quarter นะคะ ซึ่งก็เอ่อหลักๆเลยเนี่ยเกิดมาจากเอ่อ demand นะคะ ซึ่งก็เอ่อตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นเรามองว่าในประเทศจีนเองเนี่ยเริ่มมีการเอ่อนำเข้าตัวกระดาษบรรจุภัณฑ์นะคะ เกือบใกล้เคียงกับช่วงตอน pre covid นะคะ ซึ่งถ้ามาดูในรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยจีนนำเข้าแล้วประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตันต่อเดือน ซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงตอนเอ่อก่อนโควิดเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ เก้าสิบถึงห้า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งตัวเอ่อประเด็นนี้เนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นสัญญาณบวกสำหรับตัวอุตสาหกรรมตัวบรรจุภัณฑ์กระดาษโดยภาพรวมนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทาง Analyst เราเองเนี่ยมีการปรับประมาณการของปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงด้วย โดยในปีนี้เนี่ยมีการปรับในส่วนของตัวประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยลงอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยคาดว่าตัว อี พี เอส น่าจะติดลบในเชิง year on year คือเปรียบเทียบกับปีที่แล้วน่าจะอ่อนตัวลงมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีหน้าเองเนี่ย demand เองเนี่ยอาจจะฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะคะ ด้วย การฟื้นตัวเทรนด์จากประเทศจีนเองที่เพิ่งเริ่มเห็นสัญญาณมาในช่วงไตรมาสสามแล้วก็คิดว่าจะดีขึ้นในไตรมาสสี่แต่ดูโดยภาพรวมของปีหน้าแล้วเนี่ยเนื่องจาก base ของปีนี้ยังค่อนข้างต่ำอยู่คิดว่าปีหน้าเองก็น่าจะฟื้นน้อยกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยเพราะฉะนั้นในปีหน้าเองก็มีการปรับในส่วนของตัวประมาณการลงมาอีกสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยก็ยังคงมองว่าปีหน้าตัวกำไรสุทธิน่าจะยังคงสามารถเติบโตได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับปีนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะอันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของผลประกอบการนะคะของทาง SCGP นะคะที่เรามองว่าไตรมาสที่สามชะลอไตรมาสที่สี่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นบ้างนะคะทีนี้ในแง่ของในมุมมองของการลงทุนของเรานะคะเรานักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมองอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเราดูในมุมของราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวลงมาแล้วเหมือนกันนะคะพี่น็อต
ใช่ อย่างที่น้องกิ๊ฟบอกเลยค่ะ ถ้าเรามาดู year to date นะคะ เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีราคาปรับลดลงมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้นะคะ งั้น สาม ไตรมาสที่ปรับลงไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทางนักวิเคราะห์เราเองก็มองว่ามันน่าจะสะท้อนประเด็นลบในส่วนของตัวผลประกอบการที่อ่อนแอไปในช่วง เก้า เดือนได้ดีพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็แนวโน้มของไตรมาสสี่ดูแล้วน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของตัวหุ้นเองวันนี้เราให้ตัว rating หรือว่า tactical call เนี่ยเป็น outperform นะคะ โดยที่มีราคาเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าดูเปรียบเทียบกับ เอ่อ เรียกว่า valuation ในอดีตเนี่ยก็ยังถือว่าอิงระดับที่ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี คือยังต่ำกว่าเฉลี่ย เอ่อ ใน ในอดีตอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปเราก็มองว่าเอ่อภาพรวมต่างๆฟื้นขึ้นนะคะในช่วงไตรมาสสี่ราคาหุ้นดูเอ่อสะท้อนประเด็นลบไปค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็เปรียบเทียบกับ valuation ก็ยังพอมี upside นะคะ นอกเหนือไปจากนี้เรามีในส่วนของเรื่องประเด็นความเสี่ยงที่เราต้องติดตามนะคะ ก็อย่างเช่นอาจจะมีตัว pressure หรือว่ามีแรงกดดันจากเรื่องตัวอัตราเงินเฟ้ออยู่บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนอัตราค่าระวางที่ยังผันผวนอยู่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสุดท้ายเศรษฐกิจจีนในปีหน้าจะกลับมาฟื้นอย่างที่เราคาดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องกลับมาติดตามสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นหุ้นที่เอ่อเป็นหุ้น pick ตัวหนึ่งนะคะ เป็นหุ้น top pick ของตัวไตรมาสสี่ของทาง InnovestX เรานะคะ ก็คือตัว BCH นะคะ บริษัท Bangkok Chain Hospital ซึ่งก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยดูแล้วค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ปีนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นปีหนึ่งที่เขาน่าจะมี performance ที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะคะ sector หนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีความที่ทั้งเป็นหุ้นที่เป็น defensive แล้วก็ดูเป็นหุ้นที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะให้เกียรติน้องกิฟเลยค่ะ ที่จะมาเจาะกันนะคะสำหรับหุ้น BCH ค่ะ
ค่ะสำหรับ BCH นะคะ หุ้นตัวนี้นะกิ๊บเป็นคนดูแลเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพของหุ้นตัวนี้เนี่ยเรายังคงมุมมองเชิงบวกกับการเติบโตในระยะยาวของทางบริษัทอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากวันนี้ไปอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทก็มีแผนนะคะที่จะเปิดโรงพยาบาลใหม่นะคะอีก ห้า แห่งในอีก ห้า ปีข้างหน้าก็จะมีจำนวนโรงพยาบาลรวม ยี่สิบ โรงพยาบาลในเครือของทาง BCH นะคะ ทีนี้แล้วเนี่ยในแง่ของจำนวนเตียงก็จะมีการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ห้า โรงพยาบาลที่เขาตั้งเป้าจะขยายเนี่ย สองโรงค่ะ มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ โรงแรกเนี่ยก็จะเป็นศูนย์มะเร็งรังสีรักษาเกษมราษฎร์อารีนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการให้บริการแบบ โอ พี ดี นะคะ ผู้ป่วยนอกที่เกี่ยวกับทางด้าน เอ่อ โรคมะเร็งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการในปีหน้าแล้วนะคะ ส่วนอีกโรงหนึ่งที่อยู่ในระหว่างของการก่อสร้างก็คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สุวรรณภูมินะคะ อันนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ ส่วนอีก สาม โรงพยาบาลที่อยู่ในแผนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทก็ตั้งเป้านะคะ ว่าจะมีการขยายไปในพื้นที่ อี อี ซี นะคะ สาม จังหวัดอย่างเช่น ชลบุรี ระยอง แล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่แนวโน้มข้างหน้าค่ะ มีการเติบโตในเรื่องของภาพเศรษฐกิจตามการขยายในส่วนของตัว อี อี ซี ของบ้านเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ อี ซี ก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่ดูเหมือนจะมีการเติบโต มีการขยายตัวทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะคะ ดูได้จากยอดการขายที่ดินของกลุ่มนิคมในปีนี้เองก็ดูเติบโตโดดเด่น เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่า activity ในพื้นที่จำนวนคนในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยก็จะทำให้ เอ่อ ได้รับ เอ่อ การเติบโตหรือว่าการขยายตัวในอนาคตนะคะ ซึ่งก็จากนี้ไปไม่แน่ใจว่ากลุ่มโรงพยาบาลจะเป็นอย่างไร แล้วการรองรับกับแผน อี อี ซี เป็นอย่างไรบ้างคะน้องกิฟต์
คือถ้าเราดูในมุมของ อี อี ซี นะคะ พี่น้อยตามที่พี่น้อยบอกเลยเราเห็นในเรื่องของการขยายของกับเศรษฐกิจไปในพื้นที่นั้นนะคะ รวมถึงการลงทุนต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าความต้องการใช้บริการทางการแพทย์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในพื้นที่เหล่านั้นนะคะ และในพื้นที่เหล่านั้นถ้าเราไปดูในกลุ่มคนไข้เป้าหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มของลูกค้าเงินสดนะคะ จ่ายเงินเอง แล้วก็กลุ่มลูกค้าประกันสังคม เพราะว่ามีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทีนี้ในมุมมองของเราสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ หลายๆคน หลายๆผู้ประกอบการก็จะมีแผนการขยายไปในพื้นที่ อี อี ซี เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในพื้นที่เหล่านั้นหลังจากที่มีการขยายไปแล้วนะคะทีนี้มาถามถึงจุดแข็งของทาง BCH กันบ้างนะคะ เราก็มองว่าในแง่ของ BCH เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดแข็งในเรื่องของการให้บริการผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันสังคมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเขาเลย เพราะว่าถ้าเรามาดูนะตอนนี้ค่ะ BCH เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่นะคะ ที่มีการดูแลผู้ประกันตนภายใต้ระบบประกันสังคมนะคะ ประมาณสักหนึ่งล้านคนนะคะ ที่มาเป็นผู้ประกันตนของ BCH ตรงนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณ เจ็ ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกันตนทั้งหมดในประเทศเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็นจุดแข็งของ BCH นะคะ ในเรื่องของการให้บริการผู้ ผู้ป่วยประกันสังคมในพื้นที่ อี อี ซี ในอนาคตค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราเห็นภาพกลยุทธ์ของบริษัทไปแล้วนะคะ จริงๆ เอ่อ การขยายโรงพยาบาลไปในหลายพื้นที่เนี่ย เป็นความอุ่นใจของผู้บริโภคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างพี่เองถ้าเราจะ จะไปในต่างจังหวัดหรือไปในที่อื่นเกิดเรามีเหตุฉุกเฉิน แล้วก็ อ่า เชื่อมั่นได้ว่าคุณภาพของโรงพยาบาลเป็นอย่างไรนะคะ นอกเหนือไปจากนี้ประวัติเราก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าค่อนข้างอุ่นใจแล้วก็สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลยุทธ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ การหนุนการเติบโตในอนาคตนะคะ และนอกเหนือไปจากนี้ค่ะ น้องกิฟต์ภาพการดำเนินงานกับตัวกำไรของตัวบริษัทนี่จะเป็นยังไงต่อบ้างคะ
สำหรับภาพของการดำเนินงานนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเราดูทั้งปีก่อน ในปีนี้เนี่ยกำไรของ BCH เนี่ยน่าจะมีการลดลงเมื่อเทียบจากปีที่แล้ว แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันมีฐานสูงนะคะ จากการให้บริการโควิดอยู่ ถ้าเราลองแบ่งภาพสักนิดนึงนะคะ มองครึ่งแรกครึ่งหลัง ครึ่งหลังของ BCH จะมีการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในเบื้องต้นค่ะ ภาพของในไตรมาสที่สามนะคะ เราก็มีการประเมินนะคะ ว่ากำไรปกติของทาง BCH เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึง สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากตอนไตรมาสที่สองนะคะ หลักๆตรงนี้เนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของจำนวนผู้ป่วยคนไทยนะคะ ที่มีการเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยของปัจจัยฤดูกาลด้วย ด้วยเรื่องของตัวการให้บริการที่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิดที่เพิ่มขึ้นด้วย คนไข้ต่างชาตินะคะ ก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกทั้งในแง่ของผลประโยชน์เชิงบวกเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าหัวประกันสังคมที่มีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของรายได้ของประกันสังคมด้วยนะคะ และโดยแนวโน้มของไตรมาสที่สี่เนี่ยเราก็มองว่ากำไรของ BCH เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้ Q on Q ต่อเนื่องนะคะ ก็น่าจะมาจากในเรื่องที่ว่าตัวฉุดประเด็นลบที่เกี่ยวข้องกับผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนของโรงพยาบาลที่ประเทศลาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแก้ไขไปนะคะ ก็น่าที่จะไม่ได้มีผลกระทบเชิงลบเกี่ยวกับ ค่าเงินกีบตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยการดำเนินงานของทาง BCH ได้ในไตรมาสที่สี่เป็นต้นไปนะคะ ภาพโดยรวมค่ะในปีนี้เนี่ยเรามีการประเมินนะคะว่ากำไรของ BCH เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ และในปีหน้าค่ะเราประเมินว่าน่าจะมีการเติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มโรงพยาบาลที่เราทำการวิเคราะห์อยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มองว่าภาพในกำไรครึ่งหลังปีนี้ดีปีหน้าโตต่อเนื่องนะคะ ภาพระยะยาวยังคงเห็นปัจจัยบวกในเรื่องของการขยายโรงพยาบาลอยู่ค่ะ BCH เป็นหนึ่งในห้าหุ้นเด่นของเราในไตรมาสที่สี่นี้ด้วยนะคะ เราให้เรตติ้งที่ outperform ค่ะ ด้วยราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบสาม บาทต่อหุ้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สองหุ้นนะคะ สองบริษัทที่วันนี้น็อตและน้องกิฟต์นำมาฝากกันนะคะ มีทั้งในส่วนของหุ้นที่เป็น Top Pick นะคะ ของไตรมาสสี่นะคะ แล้วก็รวมไปถึง พรีวิว นะคะ ของ เอ่อ ตัว SCGP นะคะ ซึ่งก็ เอ่อ ฉายมุมมองของตัวไตรมาสสาม แล้วก็แนวโน้มของไตรมาสสี่ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เรามีวันทำการกัน ห้า วันนะคะ ก่อนที่เราจะมีวันหยุดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์หน้า เอ่อ น็อตและน้องกิฟต์จะมีในส่วนของตัว sector ไหนหรือว่าตัวหุ้นไหนที่นำมาฝากกันก็เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ